ไปไหนมา สุขใจนักหนา ดีใจที่มาเจอกัน ดีใจที่มาเจอกัน มันก็จะมีเพลงประมาณนี้นะคะ จะมีอยู่สี่รอบ รอบแรกจะเป็นสวัสดีเพื่อนยาก่อนนะคะ สวัสดีเพื่อนยายังไงคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ รอบสองก็คือเมื่อเรามาเจอกันแล้วเรามีความสุขใจใช่ไหมคะ ก็ลักษณะเอามือไขว้กันทาบที่อกนะคะ สุขใจท่านี้นะคะ รอบที่สามก็จะเป็น โบกมือจับมือก่อนค่ะ จับมือก่อน รอบที่สามก็คือจับมือก่อนนะคะ จับมือซ้ายขวา นะคะ
มาคนละที่บ่ครับ
รอบที่สี่ก็จะเป็นโบกมือซ้ายขวานะคะ
มาคนละที่บ่ ที่เดียวกัน
ก็จะประมาณนี้นะคะ
คนละ จากไหนจากไหนครับ อันนี้พันนาค่ะ พันนา อันนี้โอ้อยู่ของเรานี่
อ่ะโอเควิดีโอขึ้นข้างบนค่ะสองข้างนะคะ
โอ้ท่าแร่
ไปคุณแม่ อ๋อแม่อยากตก
มาคนละที่บ่ครับ
<laughs> เพิ่นอยากวิ่ง
หรือที่เดียวกัน
อ๋อ
โอ้ดี
วันนี้นะคะ วันนี้เรามาณที่ตรงนี้นะคะ ขอลดอายุหน่อยได้ไหมคะ อายุที่เราเอามาตั้งแต่เกิดจนถึงณปัจจุบันนะคะ วางไว้ที่บ้านก่อนนะคะ ตอนนี้ขอเอาอายุอยู่ที่เท่าไหร่คะ ฮะ